นะการให้ออกจากราชการ ของตำรวจ ของบิ๊กโจ๊กชอบด้วยกฎหมายนะ สำนักนายกไม่มีหน้าที่จะช่วยเหลืออะไรบิ๊กโจ๊กต้องไปอุทธรณ์ที่คณะกรรมการอุทธรณ์บิ๊กโจ๊กบอกไอ้รองปลัดมีหน้าที่อะไรมาชี้ผิดชี้ถูกผมก็ว่ากันไปอะ กฤษฎีกาก็จะชี้ผิดชี้ถูกก็ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนายกก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อเพราะนั้น นะกฤษฎีกาจะตีความเป็นบวกเป็นลบกับบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้มีผลสำคัญอะไร แหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมาเนี่ย ก็น่าเชื่อว่าการตีความ ก็จะต้องไปในทางเดียวกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือการให้ออกจากราชการ นะของรักษาการผบ.ตร.เนี่ยที่สั่งบิ๊กโจ๊กออกราชการเนี่ยชอบด้วยกฎหมายเท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวภายในมานะประมาณนี้และกฤษฎีกาก็น่าจะตีความแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กก็คงจะต้อง ไม่ได้เป็น รองผบ.ตร.อีกแล้วแนวโน้มน่าจะไปแบบนั้น ยกเว้นมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย ปาฏิหาริย์ทางกฎหมายก็ขึ้นอยู่กับบิ๊กโจ๊กนะครับว่าเขาจะไปทำยังไงให้มันเกิดปาฏิหาริย์ เช่นไปเชื่อมจิตอะไรต่างๆเนี่ยไปสุราษฎร์แล้วแวะไปหา เด็ก8 ขวบเนี่ยทำการเชื่อมจิตอันนี้อาจจะได้หรือไม่ก็เข้าวัดเข้าวาเพราะบิ๊กโจ๊กแกก็ไปหลายวัด ก็ว่ากันไปนะครับปาฏิหาริย์ทางกฎหมายจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมทุกการกระทำมีผลตามมา อะไรที่บิ๊กโจ๊กทำดีก็ชม อะไรดีบอกดีอะไรถ้าไม่ดีเช่นลูกน้องใช้บัญชีม้า มีการโอนเงินจากเว็บพนันออนไลน์เข้าบัญชีญาติอันนี้ไม่ดี นะครับก็ฝากไว้ส่วนบิ๊กต่อศักดิ์ก็เงียบไปเลยนะทนายตั้มไปร้องเรียนแล้วก็เงียบหายไปเลย หายไปกับกลีบเมฆ ก็ว่ากันไปครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่ากันไป นะเราจะหวังพึ่งตำรวจอัยการปปช DSI ได้หรือไม่พี่น้องประชาชนตัดสินกันเอาเองดูกันเอาเองครับติดตามรายการพี่เดย์แล้วก็จะได้ความรู้กันทุกวันครับครับ โจ๊กสายมูครับ ต้องไปเชื่อมจิตต่อนะครับฝรั่งเตะหมอและคดีสมรักกับพี่เดย์ฝรั่งเตะหมอก็อยู่ในศาลครับ นะคดีสมรักก็อยู่ที่อัยการอยู่ศาลก็นะพาเด็กเข้าโรงแรมก็ต้องถูกดำเนินคดีจะไปรอดยังไงนะ จริงๆก็ยอมรับตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องไปเอะอะโวยวายไม่ต้องไปเชื่อกองเชียร์นะ รับสารภาพเจรจาเงียบๆไปจบแล้ว เรื่องนี้ผมก็มีส่วนในการให้คำแนะนำกับ การจอมพลังมันชัดเจน พาเด็กเข้าโรงแรมจะไปรอดยังไงมา ก็ไปคิดว่าอะไรไปเชื่อ FC ไปเชื่อกองเชียร์ไปเชื่อทนายคนนั้นคนนี้นะเชื่อพี่เดป่านี้ก็ไม่ต้องเศร้าแล้วครับคุณสมรัก นะมันพาเด็กเข้าโรงแรมมันชัดอยู่แล้ว นะไปแก้ผ้าแก้ผ่อนก็มันมีความผิดอยู่แล้ว นะไม่ดูบัตรประชาชนซะก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหานะฮะส่วนคดีเตะหมอที่ ภูเก็ตก็อยู่ในชั้นศาลนะเท่าที่ผมทราบนะ นะครับ เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านมหาภัยนะท้องที่สน.นิมิตใหม่ นะครับท้องที่บ้านผมเนี่ยขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ในท้องที่สน.นิมิตใหม่ นะครับสน.นิมิตใหม่เนี่ยครับบ้านผมท้องที่สน.นิมิตใหม่บ้านผมนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับซาฟารีเวิลด์ นะครับเยื้องๆกับ นะเขาเรียกอะไรบิ๊กซีแถวนี้เจริญมากมีบิ๊กซีถนนนี่ 6-7 เลนนะครับ เจริญสมัยก่อนเป็นป่าเป็นเขาเลยผมมาซื้อตั้งแต่มันยังเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทุ่งนาเลย ตอนนี้เจริญแล้ว ราคาก็เริ่มหลายล้านแล้วนะครับแต่ผมก็คงไม่ได้ขายบ้านขายช่องกินนะเพราะไม่ได้เดือดร้อนเลยก็ยกให้ลูกหลานไปนะครับ เอาวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องเพื่อนบ้านมหาภัยแถวถนนหทัยราษฎร์บ้านผมของผมเรียกของสองหทัยราษฎร์ก็ตัดกัน ปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการทางจิต นะครับกลางคืนก็ขับรถออกมาแล้วก็บีบแตรปีนปานปีนปานวนไปวนมาทั้งหมู่บ้านชาวบ้านก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน นะครับ แล้วก็พอกลับบ้านเข้ามาตีสองตีสามตีสี่ก็เคาะกำแพงครับข้างบ้านก็ประสาทจะกิน นะครับเคาะกำแพงอยู่นั่นแหละ ผู้ชายเดินผ่านหน้าบ้าน ก็กล่าวหาว่าเขาปีนบ้านตัวเองจับจิกผมแล้วก็ทำร้ายร่างกาย นะครับถ้าผู้หญิงเดินผ่านบ้านก็ด่าว่าเป็นโสเภณีนะครับไปแจ้งความโรงพักตำรวจก็เอาไม่อยู่ครับเพราะตำรวจเนี่ยมันจับเฉพาะคนดีคนบ้ามันจับไม่ได้ไม่มีปัญญาต้องจับสน.นิมิตใหม่บ้านผมไม่มีปัญญาจะจับคนบ้า พอจับไปมันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็น่าเห็นใจตำรวจ ก็ต้องไปร้องสายไหมต้องรอดแล้วก็มาดำเนินการก็ พาน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปรักษาแล้ว นะครับใครมีเขาเรียกอะไรวะ ญาติพี่น้องบ้าอะไรต่างๆนี้ก็ต้องดูแลกันนะครับไม่ใช่ปล่อยแบบนี้อันตรายเนี่ยแล้วไปขับรถขับลาได้ไงคนบ้าเนี่ย กรมการขนส่งทางบกก็ต้องไปดูด้วยนะอย่าให้ต้องเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าให้ฟังถึงคนที่มีอาการทางจิต นะคนที่มีอาการทางจิตเนี่ยกระทำความผิดก็ไม่ต้องรับโทษ เพราะอะไรเพราะคนมันบ้า พอคนมันบ้ามันก็ขาดเจตนามันไม่รู้หรอกว่ามันกำลังทำอะไรอยู่มันกำลังทำอะไรผิดกฎหมายนะหัวใจของกฎหมายก็มีอยู่แค่นี้ เนี่ยใครเข้ามาก็ได้รับการสอนกฎหมายจากพี่เดช คือการกระทำที่จะต้องรับผิดทางอาญาเนี่ยมาตรา59มันต้องรู้ว่ามันเนี่ยทำอะไรอยู่หรือมันต้องรู้ว่ามันกำลังทำผิดกฎหมาย และมันมีเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผล นะทำให้คนอื่นเขาเสียหายเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าความรับผิดทางอาญามาตรา59ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสอนกฎหมายเลย หัวใจของกฎหมายอาญาเลยโดยพี่เดครับ นะครับ นะครับทนายชุกรูนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ใครดูพี่เดแล้วแม่งฉลาดครับหญ้าเยอะไม่ต้องกินครับ นะทุกวันนี้คนไทยบางคนก็กินหญ้าครับ สาวกบางคนก็กินหญ้าอยู่ นะลัทธิเชื่อมจิตผมก็ไม่รู้ว่าลัทธิเชื่อมจิตเขาให้สาวกเนี่ยกินข้าวหรือกินหญ้าก็ไม่รู้ นะบางคนก็ไปกราบเด็กแก่แล้วก็มี นะ ก็ไม่รู้อะไรยังไงกันน่ะนี่ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องเพื่อนบ้าน นะครับเรื่องเพื่อนบ้านนะมหาภัยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อบ้านซื้อช่องเนี่ยอย่าไปดูนะโอ้ยบ้านหลังนี้ราคาถูกไม่ต้องดูว่าข้างบ้านของท่านเป็นใคร ถ้าข้างบ้านของท่านเป็นโจร นะเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนหน้าด้านเป็นคนบ้าเป็นคนค้ายานักเลงอันธพาล นะพวกหัวหมอพวกเห็นแก่ตัวหน้าด้านเราอย่าไปซื้อบ้าน เพราะในการซื้อบ้านเดี๋ยวต้องดูด้วยว่าเพื่อนบ้านเป็นใคร จริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเห็นด้วยกับผมก็พิมพ์อะไรหน่อยไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะมาฟังรายการพี่เดย์มันต้องตอบโต้ two way communication สื่อสารสองทาง นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันช่วยกันทำมาหากิน คนจะได้มาดูพี่เดย์เยอะพี่เดย์จะได้มีกำลังใจที่จะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับรักพี่เดย์มากเงินไม่ต้องส่งนะผมไม่ใช่ขอทานบางคนจะส่งเงินส่งทองอะไรมาให้ผมไม่เอาส่งแต่ไวน์ครับ ไวน์ยิ่งแพงก็แสดงถึงความรักที่มีต่อพี่เดย์มาก นะถ้าขวดเดียวก็ รักพอสมควรสองขวดก็รักมาก ถ้าเป็นลังนี่เขาเรียกว่ารักที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นใครชื่นชมพี่เดย์ก็ไม่มีอะไรครับส่งแต่ไวน์ครับเหล้าขาวไม่ต้องนะไม่ถนัด นะครับเพราะพี่เดย์เป็นคนขี้เหล้าเมายา นะนะครับขี้เหล้าเมายานะครับแต่ไม่ใช่คนแบบประเภท อะไรเนี่ยรับวิ่งเต้นเคลียร์คดีอะไรไม่ต้องมาหาผมเลยมีคนมาจ้างพี่เดย์รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ ช่วยไปวิ่งเต้นให้ผมหน่อยดิผมไม่อยากติดคุกอะไรเงี้ย นะไอคนพวกนี้นะครับเชิญป้ายหน้านะ ผมไม่ใช่ทนายสายโจร ไม่มีการวิ่งไม่มีการเต้นถ้าเต้นแดนเดินเลยพอได้แต่ถ้าวิ่งเต้นไม่ได้ถ้าแดนได้นะครับเราทำงานตรงไปตรงมาใครเดือดร้อนใครอะไรต่างๆจะให้ช่วยให้เหลืออะไรก็ว่ากันมาปรึกษาหารือไม่เสียสตางค์เพราะว่าเราเป็น FC ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันส่วนคุยแล้วจะได้ประโยชน์ไหมก็แล้วแต่ท่านบางคนคุยเสร็จ นะนั่งด่าทีมงานผมด้วยนะเขาเรียกว่าทำบุญบูชาโทษถ้ามาฟังแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องฟังก็จบไป นะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้ตรงไปตรงมานะครับทุกวันนี้นะครับ ก็มีคดีหมิ่นประมาท เยอะแยะมากมายนะครับคนที่ชอบวิจารณ์คนอื่นเขาในทางที่เสียหายและคนนั้นเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะเช่นไปกล่าวหาว่า นางสาวกอเป็นเมียน้อยถึงแม้เขาเป็นจริงนะครับก็มีความผิด ทนายความนักกฎหมายที่มาโพสต์เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเอาคดีครอบครัวเอาเมียหลวงมาเมียน้อยเนี่ยมาโพสต์เนี่ยมีความผิด นะ จรรยาบรรณวิชาชีพ นะครับแล้วก็มีความผิดทั้งแพ่งและอาญานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครพบนักกฎหมายทนายความเอาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมาโพสต์ นะครอบครัวก็มีเวลาไปบอกเขาด้วย ก่อนที่จะโดนถอนใบอนุญาตซะก่อน เพราะว่าเรื่องในครอบครัวทนายความนะครับไม่มีสิทธิ์เอาคดีความส่วนตัวนะครับพวกเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยนะครับเอามาโพสต์นะครับใครเอามาโพสต์ก็จะมีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเมียน้อย หรือถูกกล่าวหาว่าเมียน้อยก็สามารถฟ้องทนายความเหล่านี้ได้เลย ทุกวันนี้ก็มีคดีประเภทนี้ฟ้องร้องนักกฎหมายทนายความที่เอาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมาโพสต์นะครับหลายคดีแล้ว รวมถึงคนที่คอมเมนต์ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องหมิ่นประมาทก็เตือนไว้ นะไปบอกคนนั้นเป็นเมียน้อยไม่ว่าจริงหรือเท็จก็มีความผิดจำไว้นะจำพี่เดไว้ตัดคลิปไปเลยเผยแพร่เลย นะครับนะไม่ว่าจะเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อก็ผิดครับเราไม่รู้เรื่องหรอกทำไมเขาเป็นเมียน้อยเป็นหรือไม่เป็นเป็นยิ่งเป็นยิ่งเป็นยิ่งเสียหายคดีอาญานะครับยิ่งจริงยิ่งผิด นะเพราะนั้นก็ฝากนักกฎหมายทนายความอย่าไปคึกคะนอง นะครับเอาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมาพูดไม่ได้ นะครับมีความผิดและถูกดำเนินคดีเยอะถูกร้องเรียนมันญาติก็เยอะนะครับนะส่วนการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีผบ.ตร.อธิบดี DSI ปปช.วิจารณ์ได้เต็มที่ เขาเหล่านั้นเป็นบุคคลสาธารณะ นะเราสามารถวิจารณ์ได้อย่างผมเนี่ยวิจารณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยเศรษฐาเนี่ย นะเลือกเศรษฐาประชาชนจะได้เป็นเศรษฐีเนี่ยเราวิจารณ์ได้เลย เพราะตอนนี้ก็ นะท่านนายกเศรษฐาก็เดินทางไปกรุงมิลานอิตาลีไปฝรั่งเศส นะถ่ายรูปอยู่ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลี พร้อมกับบรรดาพรรคพวกของเขา นะ